มีหลายคนสงสัยนะคะว่าข้อมูลต้องเยอะแค่ไหนถึงจะทำ Pivot ได้ ถ้าเรามีข้อมูลที่เป็นแค่ตารางแบบนี้ไม่กี่บรรทัดนะคะ ก็ทำ Pivot ได้ค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ หนึ่ง. ข้อมูลของคุณจะเป็นคอลัมน์แบบนี้นะคะ สอง. คือในแต่ละคอลัมน์ก็คือเป็นข้อมูล หนึ่ง ประเภท สาม. ง่ายๆเลย ถ้าคุณใช้สูตรในการ sum if แบบนี้นะคะ ในการสรุปข้อมูลของตารางนี้ใช้ Pivot ได้แน่นอนค่ะ ยกตัวอย่างข้อมูลนี้นะคะ เป็นข้อมูลการเบิกอุปกรณ์ของพนักงานค่ะในแต่ละแผนกเห็นไหมแล้วก็อุปกรณ์ที่เบิกจำนวนที่เบิก แล้วเราอยากจะทำรายงานสรุปว่าแต่ละแผนกตรงนี้เบิกอุปกรณ์อะไรเป็นเท่าไหร่นะคะ ปกติเราใช้อะไรคะ สูตร sum if แบบเติม s ถูกไหมหลายเงื่อนไขก็คือ sum if อะไรคะจำนวนที่เบิก criteria คือแผนกใช่ไหมแล้วก็ criteria สอง คือประเภทอุปกรณ์ ถ้าตารางของคุณทำสูตร sum if เอาไว้นะคะ ตารางนั้นแหละสามารถทำ pivot ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำ pivot แบบง่ายๆเร็วๆกันค่ะ ลากคลุมข้อมูลทั้งหมดค่ะ แล้วก็ไปที่ insert เลือก pivot table ถ้าเราต้องการให้ pivot ไปอยู่อีกชีตหนึ่งเลือก new sheet แต่ถ้าเราบอกว่าให้อยู่ในชีตนี้แหละก็เลือกที่ existing worksheet แล้วก็เลือกบริเวณที่เราจะวาง pivot ลงไปค่ะ แล้วเราก็ออกแบบตารางลากข้อมูลไปเลย เมื่อกี้เราให้แผนกอยู่คอลัมน์ใช่ไหมคะ แล้วก็ประเภทอุปกรณ์อยู่ตรงแถวค่ะ จากนั้นก็สรุปจำนวนที่เบิกนะคะ เพียงแค่นี้ก็สรุปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดหน้าตาให้มันสวยงามนิดหนึ่ง เห็นไหมคะ เร็วกว่ามากๆเลย แล้วมันก็ช่วยรวมผลนะคะ ทั้งด้านแนวนอนและแนวตั้งให้เราเป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะ ถ้าใครอยากเรียนรู้ต่อเรื่อง Pivot Table อย่างละเอียดนะคะ หวานมีคอร์สออนไลน์ ในคอร์สนี้นะคะ โบนัสจะสอนตั้งแต่ VLOOKUP สูตร if แล้วก็สูตร if ซ้อน if นะคะ เพื่อให้เราจัดการข้อมูลได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ก่อนมาทำ Pivot จากนั้นค่ะ จะมีเทคนิคตั้งแต่การสร้าง Pivot แล้วก็ Tips ต่างๆ การคำนวณใน Pivot แบบไม่ต้องเขียนสูตร การจัดเรียงข้อมูล การจัดกลุ่มใน Pivot แล้วก็ออปชันต่างๆ ที่ทำให้งานเราสะดวกมากขึ้นค่ะ จากนั้นก็จะมีเทคนิคการแปลง Pivot เป็นกราฟให้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ